สวัสดีครับ วันนี้พบกับ NETA X ครับ คันนี้มาด้วยอาการชาร์จไม่เข้า เผอิญไปต่างจังหวัดแล้วชาร์จไม่เข้า ก็ ทดสอบแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง ชาร์จเข้าได้แล้วครับ เจอสาเหตุแล้ว อันนี้เข้าไป 9 แอมป์ผมตั้ง wall charge ไว้แค่ 10 แอมป์ ตอนนี้ชาร์จเข้าปกติ จะเห็นไหมเนี่ยน่าจะเห็นอยู่ ชาร์จเข้าปกติก็เดี๋ยวซีลกันน้ำอะไรต่างๆเก็บงานเรียบร้อยค่าใช้จ่ายเคสเนี้ยอยู่ประมาณ 2,000 บาทครับ เราแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกรณีชาร์จไม่เข้า อันนี้เดี๋ยวลองมา test กันดู เปิดประตูรถดูกันเลย ชาร์จเข้าปกตินะครับ ตอนแรกมาเนี่ย เหลือแค่4 กิโลเมตรก็มี test มีอะไรชาร์จไปเรื่อยๆ โอเคอยู่ในสภาวะ ปกติและไม่แค่ 17,000 เองนะเนี่ย ก็ชาร์จเข้าปกติครับ เดี๋ยว X Launcher อันนี้เขาอัปเดตไปแล้ว ก็ชาร์จเข้าคันนี้ไหนๆมาแล้วเขาก็เลยติดกันหนู พร้อมกันไปเลยทีเดียว เรียบร้อยเป็นแผ่นสแตนเลส ก็เรียบร้อยเดี๋ยวชาร์จไว้ทั้งคืนพรุ่งนี้ลูกค้าก็มารับรถส่งงานได้ครับผม